สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับกำลังจะกลับบ้านขับรถผ่านครับเลยเห็นสมุนไพรอยู่ข้างทางเลยอยากมาถ่ายให้คุณผู้ชมดูตอนนี้เขาออกดอกสวยมากอยู่แถวบ้านผมก็มีครับแต่มันยังไม่ออกดอกนะครับเลยจะมาถ่ายให้คุณผู้ชมดูสมุนไพรตัวนี้ชื่ออะไรแล้วก็สรรพคุณมีอะไรบ้างบอกเลยครับสรรพคุณดีมากๆเลยเขายังดอกสวยมากเลยครับ สมุนไพรของเราวันนี้ก็คือชบาป่าครับหรือว่าต้นขี้คลอกแต่ผมขอเรียกชบาป่าเนาะชื่อเพราะกว่าการแพทย์แผนไทยในภาษายาจะเรียกว่าต้นขี้คลอกนะครับเยอะมากเลยครับคุณผู้ชมทางอุบลราชธานี สมุนไพรเยอะจริงๆก้านต้นของเขาจะเป็นออกสีแดงๆนิดนึงต้นจะไม่ใหญ่มากนะแต่เขาจะราบไปกับพื้นรากของเขานะครับใช้รับประทานเป็นยาเย็นมีสรรพคุณเป็นยาดับพิษร้อนถอนพิษไข้ทั้งปวงต้นรากใบยังเป็นยากระจายเลือดลมและเป็นยาแก้หวัดไข้ตัวร้อนรักษาอาการไอเป็นเลือดในตำราไทยจะใช้ใบขี้คอกนำมาต้มจีบกินเป็นยาแก้ไอแก้เสมหะได้ถ้าคนที่เป็นบิดหรือเป็นบิดเฉียบพลันโรคบิดให้ใช้รากสดประมาณ500กรัมนำมาล้างให้สะอาดหั่นเป็นแว่นต้มกับน้ำ 1,000 ซีซีต้มจนเหลือ 500 ซีซีแบ่งรับประทานถ้าเป็นเด็กก็ให้กินวันละ 80 ซีซีเด็กอายุ 4-9 ปีก็วันละ 200 ซีซีส่วนเด็กอายุ 16 ปีขึ้นไปรับประทานวันละ 250 ซีซีครับแบ่งรับประทานวันละ 2 ครั้งนะคุณผู้ชมนะเป็นยาดับพิษร้อนถอนพิษไข้แก้โรคบิดต้นของเขายังมาต้มน้ำดื่มเป็นยาขับปัสสาวะได้ด้วยนะครับในตำราพื้นบ้านใช้รากขี้คลอกผสมกับสมุนไพรเช่นรากพญาดงในปริมาณเท่ากันหั่นเป็นชิ้นเล็กต้มเคี่ยวให้ดื่มแก้โรคหนองในได้ครับคุณผู้ชมคนที่เป็นอาการตกขาวเป็นมุตกิดก็ให้ใช้รากต้นและใบเหมือนกันครับเอาไปต้มน้ำดื่มนะครับต้นของเขาและใบของเขาก็ยังต้มน้ำดื่มเป็นยาแก้ไตพิการเหมือนกันครับคุณผู้ชมหรือคนที่มีอาการน้ำเหลืองเสียก็ให้ใช้สูตรนี้เลยครับรากต้นใบของคลีคอกหรือว่าชบาป่าทั้งต้นยังแก้ฟกช้ำดำเขียวแก้ฝีแก้เท้านมแก้งูพิษได้ครับคนที่โดนงูกัดนะครับคุณผู้ชมก็ใช้ทั้งต้นของเขาไปตำพอกได้เลยนอกจากนี้นะครับรากของเขาใช้เป็นยาพอกแก้โรคปวดข้อได้ด้วยครับเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับสมุนไพรชบาป่าของเราหรือว่าต้นขี้คลอกครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแก้ไข้แก้ไอแก้โรคบิดนะครับส่วนผสมอย่างที่บอกเลยคุณผู้ชมส่วนใครที่เป็นฝี ฟกช้ำดำเขียวก็ให้ใช้รากของเขาไปตำพอกได้เลยครับก่อนจากกันวันนี้ฝากไปด้วยครับคุณผู้ชมสมุนไพรจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆหรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้JinAomsin ขอลาไปก่อนครับกับขี้คอกหรือว่าชบาป่าของเราครับสวัสดีครับ